สิมาเว้าสู่ฟังว่าอยู่ญี่ปุ่นย้านอีหยังที่สุดเลย ย้านกว่าผีย้านกว่ายากุซ่าก็แม่นอันนี้ล่ะพี่ แม่นอีหยังเจ้าฮู้บ่ ข้อยย้านออนเซ็น เจ้าฟังบ่ผิดข้อยย้านออนเซ็น ประสบการณ์เที่ยแรกของการไปออนเซ็น อยู่โรงแรมไปพักโรงแรมกับผัวสองคน มันมีออนเซ็นอยู่โรงแรม แล้วบัดนี้ผัวข้อยไล่ขาข้อยไปออนเซ็น อยากให้ข้อยไปพ้อประสบการณ์ใหม่ๆ อยากให้ไปแช่ออนเซ็นแบบชิโมจิ ที่จริงข้อยสักลายข้อยบ่สามารถไปออนเซ็นได้ แต่ด้วยความว่าผัวข้อยอยากให้ข้อยไปเปิดประสบการณ์ใหม่ นางก็บังคับข้อยไป นางก็ตั๋วข้อยว่าในออนเซ็นมันมีหมอก มันมีนู่นนี่นั่น มันมีไอน้ำ คนเหลียวบ่เห็นดอก แล้วข้อยก็เลยได้กลั้นใจไป <laughs> พอไปแล้วแล้วพี่น้อง มันต้องถอดส่งเสื้อผ้าไปตั้งแต่ล็อกเกอร์ เพราะว่ามันต้องเอาส่งเสื้อผ้าใส่ข้างในล็อกเกอร์ เว้าไปง่ายถอดส่งเสื้อผ้าเบิด พอถอดส่งเสื้อผ้าเบิด ก็ต้องไปอาบน้ำ มันสิมีหม่องอาบน้ำฝักบัวใกล้ๆตรงหม่องแช่ออนเซ็น พออาบน้ำแล้วแล้วเฮาก็สิลงออนเซ็นเลย แต่สำหรับผู้อื่นอาจจะเป็นเรื่องปกติ แต่สำหรับข้อย ป๋าส่งเสื้อผ้าเบิดแหมพี่น้อง ป๋าเบิดโต โอ้ย อายหลาย สั่นหลาย สั่นแบบใดฮู้บ่ เป็นคือจั่งเฮาไปหาลักของ <laughs> แล้วย้านแบบเจ้าของเขามาเห็นแหม แบบระแวงสั่นแบบ พี่น้อง ข้อยย้านหลายจนข้อยหลอน หัวข้อยสิเคยย้านหลายจนหลอน มันเป็นจั่งใด หลอนย้านคนมาเห็น แต่ยังโชคดีอยู่มื้อนั้นบ่มีผู้ใดเข้ามา แต่ใจข้อยน่ะสั่นเต้นตึบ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  ย้านแฮง โอ้ย พี่น้อง เป็นครั้งแรกเลยที่ย้านขนาดนี้ ที่แรกข้อยว่าข้อยสิบ่ไปออนเซ็นอีกเลย ข้อยหลาบ แต่บัดนี้ข้อยมีโอกาสได้ไปออนเซ็นอีกหม่องหนึ่ง ย้อนได้ไปพักโรงแรมนิวกัง เป็นโรงแรมสไตล์ญี่ปุ่น ซึ่งห้องน้ำรวม หม่องอาบน้ำรวม ไป ให้ผู้อื่นเบิ่งอีกแล้วพี่น้อง ไคอยู่ ข้อยไปไว ผู้อื่นบ่ทันได้มาอาบน้ำ บ่มีไผเห็นของข้อย <laughs> แต่พอผู้อื่นไป ข้อยอาบน้ำแล้วพอดี เขาเปิดโตมา ข้อยอายเบิ่งของเขา อาจจะเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับหลายๆคน แต่ข้อยว่ามันบ่แม่นประสบการณ์ที่ดีสำหรับข้อย เป็นไปได้ข้อยบ่อยากไปอีกเลย ข้อยตื่นออนเซ็น ข้อยย้านออนเซ็น แล้วอีกอย่างหมอกที่ผัวข่อยว่า มันบ่มีเลย ผู้ใดเข้าไปก็เห็นกัน หมอกที่ผัวข่อยว่ามันมี มันบ่ค่อยมี เห็นเต็มๆ 100% สรุป ข่อยเข้าไป ข่อยเพิ่งรู้ว่าผัวข่อยตั๋วข่อย